ชื่อพื้นเมือง ละมุด ชื่อวิทยาศาสตร์ เมนิการา ซาโปตา ชื่อวงศ์ ซาโปตาซีอี ลักษณะวิสัยเป็นไม้ยืนต้น ต้นละมุดมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนแถวๆประเทศเม็กซิโก อเมริกากลาง และอินเดียตะวันตก จัดเป็นพันธุ์ไม้ยืนต้นขนาดกลาง พุ่มทึบ มีกิ่งก้านแตกออกเป็นชั้นๆ รอบๆลำต้น ใบละมุด ใบเป็นใบเดี่ยว มักออกเป็นกระจุกตามปลายกิ่ง ท้องใบมีสีน้ำตาลอมเขียว ดอกละมุด ลักษณะของดอกละมุดเป็นดอกเดี่ยว ออกดอกตามง่ามกิ่ง มีกลีบรองดอกเรียงกันสองชั้น กลีบดอกจะเชื่อมกันและยกตั้งขึ้นมีหกกลีบ สีเหลืองนวล ผลละมุด ลักษณะของผลเป็นรูปไข่หรือมีปลายแหลม ผิวมีสีน้ำตาล ผลดิบจะมียางสีขาวคล้ายน้ำนม ในยางมีสารที่ชื่อว่า กัตทรู รสฝาดแข็ง ส่วนผลสุกจะนิ่ม มีรสหวาน ไม่มียาง ข้างในผลมีเมล็ดรูปยาวรีสีดำ ฝังอยู่ในเนื้อ
ในหนึ่งผลจะมีเมล็ดประมาณ 2-6 เมล็ด ประโยชน์ของละมุด 1. ละมุดมีวิตามินซีสูง จึงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันโรคและช่วยป้องกันหวัดได้ 2. เมล็ดใช้เป็นยาบำรุงกำลัง 3. การรับประทานละมุดจะช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า 4. เปลือกของลำต้นละมุดนำมาต้มปรุงเป็นยาแก้บิด 5. ยางใช้เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดรุนแรง 6. ละมุดเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยมาก จึงช่วยในการขับถ่ายและป้องกันอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี และยังช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งลำไส้อีกด้วย 7. ใช้รับประทานเป็นผลไม้ทำไวน์หรือนำมาทำน้ำละมุด 8. ยางที่มีสีขาวทุกส่วนของลำต้นสามารถนำไปใช้ทำหมากฝรั่งและรองเท้าบูทได้ ละมุดเป็นผลไม้ที่มีรสหวานจัด ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานควรบริโภคเพียงเล็กน้อยและนานๆครั้ง และไม่ควรให้เด็กรับประทานละมุดโดยลำพัง หากต้องการให้เด็กรับประทานควรเอาเมล็ดออกก่อนพร้อมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอคำที่เด็กจะสามารถเคี้ยวได้ เนื่องจากเมล็ดละมุดมีความลื่นและมีโอกาสจะหลุดเข้าไปในหลอดลมได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ฟันยังขึ้นไม่ครบ บริเวณที่พบ พบหน้าตึกศูนย์แพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต